นี่นะครับ ไฮยีน่า ไฮยีน่านะครับ ไฮยีน่าโอ้โหน้ำลายยืดตลอด อยู่ที่ไหนก็น้ำลายยืดตลอดนะครับ ไฮยีน่านะครับไฮยีน่า เขาเขียวครับ ไฮยีน่านะครับไฮยีน่า โอ้ย ใหญ่กว่าเสืออีกวะ ฮะ ใหญ่กว่าเสืออีกนั่นน่ะ ไฮยีน่าไฮยีน่า
ต่อกันนี่มา อยากทำเรียนตรง
點樣逃離嘅？係逃離嘅方式失奇嘅，
係佔據嘅。
นี่นะครับไฮยีน่าเขาเขียว
係佢唔係攞個磚頭。